คุณค่ะ วันนี้อยากจะมาบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ เห็นแล้วว่าครบ สองร้อยเค ตั้งแต่วันก่อนนู้น แต่ว่าขอบคุณนะคะ แต่ว่า เห็นว่านัดกันเทรนวันนี้น่ารักที่สุด ท้องฟ้าของอันดาน่ารักมากๆ คือ ขออนุญาตกินเยลลี่ไปด้วยนะคะ เอาหิวนิดหน่อย อืมเปรี้ยวอู้เปรี้ยวตื่น อืม โอชิเดส อุ๊ย แบตจะหมด Did you have coffee tonight? No, no. No, no. กินเยลลี่ค่ะ อืมลูกแก้วไลฟ์อยู่เหรอ เยลลี่เปรี้ยวมาก มาวิน so cute thank you อู้ขอบคุณค่ะ หนูอยากจะมาบอกขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ ช่วยกันฟังเพลงนิวไคจนครบ สองร้อยเค นะคะ ขอนะเคียวแป๊บ Hello congratulations ขอบคุณค่ะ Thank you so much because อืม I never think that my kite will fly high like this ขอบคุณมากๆค่ะ หนูไม่เคยคิดว่า เออ เพลงของหนูจะมีคนฟัง เยอะมากมายขนาดนี้ อุ๊ย จู่ๆช็อกโกแลตก็ร่วงลงมา Will be more to go wow นี่ฮาวก็เลยอยากจะมาบอกขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ท้องฟ้าของอันดา แล้วก็ เออจิงยูจิงหรือขอบคุณมากๆนะคะ You are so cute. Thank you so much for your support and you make my kite fly higher than I expect. ปล่อยมาอีกได้เลย อยากทำเพลง ชอบทำเพลง ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็น่ารักที่สุดที่ ที่นัดกันเทรนวันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ เห็นทุกคนช่วยเทรนให้นะก็ดีใจแล้วก็ มีความสุขมากๆ ก็เรียกว่าอะไร ปลื้มปิ่ม Thank you so much that you guys so cute and always support each other.